คาดไม่ถึงโดนเข้าฝันห้ามลบหลู่ล่าสุดยิหวาปรียากานต์ เจออาถรรพ์ภูตแม่น้ำโขงเจ้าแม่ทอหูก ปลุกอาถรรพ์ตำนานแม่น้ำโขงคืนชีพยิหวาปรียากานต์ใจกันทะพลิกบทร้ายครั้งแรกในละครภูตแม่น้ำโขงทางช่อง3เล่าความหลอนหลังเจ้าแม่ทอหูกมาเข้าฝันเตือนห้ามลบหลู่โดยเริ่มจากที่ตัดสินใจเล่นเรื่องนี้เลยจริงๆอ่านบทรู้สึกสนุกตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นอ่านแล้วมีความรู้สึกว่าตัวละครนี้ทำอะไรต่อบวกกับ search Google กับตำนานเจ้าแม่ทอหูกเลยรู้สึกตื่นเต้นกับตำนานนี้ถามว่ายากไหมบอกเลยว่ายากค่ะเพราะละครเรื่องนี้เคยมีมาแล้วและมันยากตรงที่ต้องพูดภาษาอีสานทางเหนือเป็นภาษาที่เราไม่คุ้นเคยให้หวาพูดตอนนี้พูดไม่ได้ลืมแล้วค่ะได้ยินว่าหวาเล่นเรื่องนี้เจอความหลอนด้วยหวาเจอตอนฝันแต่น่ากลัวมากๆท่านมาพร้อมบริวารได้ยินแต่เสียงมาบอกเราว่าอย่าลบหลู่ท่านเลยบอกพี่ที่กองหนูจะทำยังไงดีพี่เลยบอกว่าท่านคงอยากให้หวารักษาศีลนะเพราะเล่นเป็นท่านหนูพยายามรักษาศีลและงดเนื้อสัตว์ทุกวันพระเป็นการทำเพื่อความสบายใจด้วยตอนนั้นกลัวมากมันออกจากฝันยากมากแล้วตอนนี้ยังโอเคแต่ตอนนั้นไม่กล้าเล่าระหว่างถ่ายละครเจอสิ่งลี้ลับอะไรอีกไหมว่าฝันจริงๆจะมีอีก3ครั้งแต่ครั้งอื่นๆมาแบบเบาๆให้เลขก็ถูกหวยนะหลังงดกินเนื้อสัตว์บรรยากาศถ่ายทำน่ากลัวไม่น้อยน่ากลัวค่ะเพราะว่า location เป็นถ้ำอ่างเก็บน้ำใต้น้ำและถ่ายกลางคืนส่วนใหญ่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความน่ากลัวอยู่ในนั้นบางทีเราแต่งเอฟเฟกต์ทีมงานก็จะบอกว่าหว่าจะเดินไปไหนจะวอบอกกันก่อนนะทุกคนกลัวเราเราก็กลัวตัวเองบ้างเวลาแต่งหน้าเป็นเจ้าแม่มีกลัวตัวเองบ้างไหมก็พี่ที่ดูแลบอกว่าให้ลบเครื่องสำอางก่อนนะไม่อย่างนั้นไม่ให้ขึ้นรถด้วยติดตามเรื่องราวได้ในละครเรื่องภูตแม่น้ำโขงออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3